ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก ขอมือหน่อยเนี่ยขอมือหน่อยเนี่ย ขอมือหน่อยเร็วๆขอมือหน่อยขอมือหน่อยปวดขอมือจะกัดเขา ขอมือหน่อยขอมือ เอออย่ากัดได้ลูก อย่าห่วงเนี่ยอย่าโวยวายนะอย่าจมนะ อย่าจมนะ หยอกซื่อๆแม่ลูกเอ๊ะนั่นว่าแล้ววันนี้เอ้า วันนี้ทำไมอารมณ์ไม่ดีลูกฮะเป็นอะไรเป็นอะไรอารมณ์ไม่ดีหึเอ๊ะนั่น เป็นอย่างน้อยคืออารมณ์ไม่ดีเอ๊ะวงคันเขียวเบิ่งเอา เอากัดเข้าไปเอาหันจะกัดกัดเลย สะใจยัง กัดเข้าไป เออ มา เป็นอย่างลูกหึ อารมณ์ไม่ดีว่ะมือนี่ฮะอารมณ์ไม่ดีเหรอคะ <laughs> คันถ่ายวิดีโอเบิ่น หืมคันเขียว ขอจับแน่ขอจับข้างเออ เศร้ากัดเด้อลูกเด้อมันบ่ดีนะลูกเด้อ อย่าจมนะ อย่านะอย่านะอย่าให้โมโหนะลูก เนี่ยอย่าโมโหนะลูกอย่าเด้อย่า อย่าโมโหหลายเด้ลูกหัดบ่ดีเด้ หยุด อย่าจม ไปเลย อย่านะ กัดกู กัดซะเนาะ อะนั่นว่าเดี๋ยวกัดอีดีบัดนี้โอ้ยเป็นห้อยเลยบัดนี้ มันเป็นหยังกับแขนก็อยู่นี่เหรอ หึ รู้ไหมว่าทำอะไรลงไปรู้ไหมว่าทำอะไรลงไปรู้ไหม ฮะ รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ฮะอย่าเด้อย่าเด้ หยุด คือโมโหหลายเลยลูกเป็นหยัง หึ กัดผู้มีพระคุณเหรอ ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนนะเธอรู้ไหม โอ้ย โมโหอะไรกัดซะแล้ววันนี้ หยุด อย่านะลูกนิ่งๆไว้นะลูกอย่านะ เออนั่นฉันแหละ